ถ้าสามตัวเดิมส่วนมากแล้วตำแหน่งไหนเขาจะกลับมาเรามาดูตรงนี้ค่ะ ถ้าสามตัวเดิม ที่เราเลือกว่าสามตัวบนกลับมาหนึ่งตัวเสมอ ในตรงนี้ส่วนมากตัวไหนจะ กลับมา เรามาเช็คตำแหน่งกันเลยนะคะถ้าตามที่เราทำมาก็คือจะเป็น ตำแหน่งที่ชอบกลับมาจะเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะสำหรับการเลือกหุ้นของห้างตัวเด่นนะคะ จะเป็นร้อยกับหน่วยที่จะเป็นตัวกลับมา แล้วเรามาสังเกตต่อเลยนะคะสำหรับว่า อันนี้คือ คือเช้า อันนี้คือบ่าย เช้าบ่ายนะคะ เรามาดูว่า ส่วนมากแล้วตำแหน่ง ของตรงไหนที่ของห้างเขาจะมักจะกลับมาก่อนเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูอันนี้คือผลออกของวันที่สองห้างเช้าล่างนะคะ สองหกค่ะ สองหก ตำแหน่ง สองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างของห้างนะคะสองตัวล่างของห้างเช้านะคะ มักจะส่งผลถึง ผลออกของพรุ่งนี้เช้านะคะ อันนี้เช้าอันนี้บ่ายแต่ตัวที่เราเอามาถอดคือตัวบ่าย แต่ผลตัวที่จะกลับมาคือเช้าเช้ามาออกของเช้าวันต่อไปนะคะเช้าวันที่สองมาออกของเช้าวันที่สาม สองตัว ล่างของ เช้าจะมาออกของเช้าวันต่อไปนะคะ โอเค อ่ารอรักพิมพ์บอกว่าส่วนมากจะมาร้อยกับศูนย์นะคะร้อยกับหน่วยโอเคค่ะ เรามาเช็คดูว่าที่แม่เปียสอนว่าสองตัวล่างของห้างเช้าผลออกนะคะของห้างเช้าจะกลับมาของเช้าวันต่อไป มากแค่ไหนคงที่แค่ไหนเรามาเช็คกันดูค่ะโอ้ยละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ เรามาเช็คดูค่ะหกสองของวันที่สองนะคะเดือนสิงหาของเรานะคะแปดหกห้าสองหก แล้วพอบ่าย อันนี้ก็ มาวันที่สามวันที่สามผลออก เจ็ดหนึ่งหกหกสี่นะคะมีหกกลับมานะคะ โอเคค่ะโอเค โอ้น่ารักมากเลยรอรักพิมพ์พิมพ์ให้เพื่อนอ่านหมดเลยค่ะใครไม่เข้าใจก็อ่านคอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่า เขาเพื่อนพิมพ์รายละเอียดมาให้แล้ว หกสี่ค่ะหกสี่กลับมาไหมของวันที่สี่นะคะวันที่สามแล้วก็วันที่สี่นะ หกสี่อันนี้กลับมาเป็นเก้านะคะถือว่าหลุดนะอ่ะเอามาเช็ค แล้วทีนี้เก้าเจ็ด กลับมานะคะของวันที่ห้านะคะ เก้ากลับมา เก้าเก้า ของวันที่หกเช้าไม่มามาบ่ายค่ะ แล้วทีนี้ศูนย์หก ศูนย์กลับมาค่ะ ศูนย์หนึ่งค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหลุดค่ะ สามสองค่ะสามสองสองกลับมาค่ะ สองสี่กลับมาทั้งสี่กลับมาทั้งสองค่ะ กลับมาทั้ง บ่าย กลับมาทั้งเช้าข้างหน้า เหมือนชดเชยนะเหมือนชดเชยกันเลยนะ หลุดแค่รอบนี้นะคะกับรอบนี้สองรอบนะคะ แล้วทีนี้ สองสี่ เช้าไม่มาค่ะมาบ่ายค่ะ มาบ่ายสองสองบนล่างค่ะ ถ้าเราจะตามนะคะสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนนะคะตรงนี้ แล้วทีนี้ สองหนึ่งค่ะกลับมาค่ะ ศูนย์แปดค่ะ กลับมาค่ะ เก้าห้าค่ะ กลับมาค่ะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ สองตัว ล่างของเช้าเมื่อวานจะมาออกของเช้าวันนี้นะคะอันนี้เราใครไม่เข้าใจก็ย้อนฟังนะคะฟังรอบเดียวอาจจะฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจเราก็ต้องกลับมาย้อนฟังอีกโอ้แค่นี้แม่ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> น่าจะพอแค่นี้นะ